สวัสดีค่ะทุกคนจะทำยังไงให้แมวน้อยมาหาเราได้ทำยังไงให้แมวน้อยมันเชื่อ เราได้นะมันน้องไม่มาหาเลย เมียว จะลองดูนะคะมีวิธีที่จะเอาแมว ชินกับเราได้ มีวิธีนะบอกนะคะ เมียว เมียว ก็ลองพูดตามน้องนะคะ เมียว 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 เมียวน้องออกมาไม่ได้อ่ะ น้องกลัวน่ะเมียว เมียว เฮ้ยน้องไม่กล้าออกมา น้องน่ารักมากเลย เฮ้ยจะไปไหน เมียว หนาหน้านี้ บ้านน้องเนี่ยนมน้องน้องก็ไม่กิน เมียว น้องออกมาไม่ได้เมียวหนูก็ไปทางอื่นสิคะ เมียว เมียว น้องจะมายังหรือว่าน้องจะกิน ไปไหนละ เมียว น้องไปอยู่ตรงโต๊ะคอมเราอ่ะ <laughs> พี่ๆทุกคนถ้าชอบ แมว ถ้าชอบคลิปนี้นะคะกดไลค์ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะหาวิธีทำให้แมวชินให้ได้น้องดื้อมากไว้ดื้อมากกว่าไฟช็อตน้อง เมียว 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 เมียวเฮ้ยน้องออกมาได้แล้วอ่ะ เดี๋ยวน้องกำลังซนอยู่ เมียวโอ้ย โอ้ย เดี๋ยวทุกคนคะ โอ้โหกลัว น้องกลัว เดี๋ยวตั้งไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะ เอาคอมออก เอาคอมออก ตั้งให้น้องเข้ามา กับน้องได้ เริ่มได้นะคะ เอาคอมออกแล้ว น้องนั้นก็ต้องเรียกน้องก่อนเมียว เมียว เมียว น้องไม่พูดด้วย เมียว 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 เมียวเมียวเมียว เมียวเมียวเมียว เดี๋ยวซูมให้ <laughs> น้องยังไม่มาอีก ตอนนี้น้องอยู่ไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวถ้า เราจะทำคลิป อีกไม่รู้วันที่เท่าไหร่ เมียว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  เมียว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  เราจะถ่ายเกมด้วย เมียวเมียวเมียว เมียวเมียวเมียวฝากติดตามด้วยนะคะ ไม่บอกนะคะว่าจะเป็นเกมอะไร ก็เงินหมดแล้ว เมียว เมียวเมียวเมียว เมียว เมียว เมียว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 